วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการฝึกอบรม โครงการส่งเสริมอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 หลักสูตรการทำซาลาเปา และการทำขนมจีบไส้ต่างๆ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเข้าร่วม และได้มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้แทนมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี